สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชม ช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ก็เป็นคลิปเหรียญแปลก ชนิดหนึ่งบาทที่ทางช่องของเฮา นำมาให้ข้อมูล เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกัน ก่อนที่ไปติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเฮา ให้ทางช่องได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปเหรียญแปลก เหรียญหายาก ให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมตลอดไป เหรียญแปลก เหรียญนี้ เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นเหรียญรุ่นใหม่ พระเศียรใหญ่ของรัชกาลที่เก้า ก็เป็นเหรียญแปลกที่คิดว่า เอฟ ซี ก็ ยังบ่ทันเคยเห็น นะครับ ก็มี ราคาซื้อขายอยู่ แต่ยังบ่ทันเป็นวงกว้าง ก็มีช่องช่องหนึ่ง ประกาศรับซื้อ นอกจากนั้นช่องอื่นๆ ก็บ่มี บ่มีกระแสการรับซื้อ นะครับ แปลกแบบไหนนะก็มาพอพร้อมกัน ไปติดตามในคลิปเลยนะครับ ก็มีอยู่สี่เหรียญ นะครับ ก่อนอื่นก็สิให้เบิ่งพศ ที่ได้เอ่ยไป นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็มีอยู่ทั้งเบิด สี่เหรียญ มีอยู่ทั้งเบิดสี่เหรียญนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ต่อไปก็มาเบิ่งความแปลก แปลกแบบใด สำหรับเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรใหญ่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยตรงหัวแม่มือนะครับ เขาเอ่นว่า ชายเสือแหวง นะครับ เป็นคือกัน จุดเดียวกัน อ่ะเหรียญที่สอง เหรียญที่สาม เหรียญที่สี่ นี่ก็คือความแปลกของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ชนิดหนึ่งบาทพระเศียรใหญ่รัชกาลที่เก้า แปลก ชายเสือเปิด หรือว่าเอิ้นอีกอย่างหนึ่ง ชายเสือแหว่ง นะครับเหรียญแบบที่ ลักษณะความแปลกแบบนี้นะครับก็มี ช่องหนึ่งนะครับเพิ่นประกาศรับซื้อ นะครับถ้าใหม่ๆนะครับสภาพงามๆสวยๆใหม่เอี่ยม ยู เอ็น ซี เพิ่นก็รับซื้อเหรียญละห้าสิบบาท แต่คันสภาพนี้นะครับ ก็ บ่ฮอด บ่ถึง ก็สิต่ำกว่าห้าสิบบาท ช่องสมาคม ชาแนล นี่ก็ขายไปจำนวน สิบห้าเหรียญ นะครับ ให้กับช่องที่ประกาศรับซื้อ ก็บ่อยากเอ่ยชื่อช่องเพิ่นนะครับ คือมันแต่ละคนก็บ่คือกัน สำหรับผู้ขาย อาจสิบ่คือผมนะครับอยากได้ราคาสูง ติดต่อยากก็สิบ่นรำคาญ นะครับแต่ช่องนี้ติดต่อบ่ยากดอก ถ้าเป็นเหรียญที่เขารับซื้อเขาก็รับซื้อ ถ้าเป็นเหรียญที่เขาบ่รับซื้อ เขาก็สิบ่ได้อ่านคลิปของท่านเลยบ่สิได้อ่าน รูปของท่านเลยบ่ได้อ่านไลน์ของท่านเลย นะครับ ท่านสิรำคาญอยู่บ่หันนี่เหตุผลที่บ่สามารถสิต้องเอ่ยชื่อเขาได้ คือเขาเฮ็ดธุรกิจของเขาก็ให้เขาใช้ความ สามารถของเขาไปเองนะครับ การเอ่ยชื่อ เอ่ยดีก็ดีเอ่ยบ่ดีก็สิถูกฟ้องจังซั่นนะครับ ฉะนั้นนะครับก็ เอาเหรียญที่ทางช่องเขาประกาศรับซื้อ เอามาให้เบิ่ง อันนี้ก็ถือว่าบ่เป็นหยังบ่ผิดนะครับ คันอยากรู้ว่าเป็นช่องใดก็ไปติดตามในช่องของ YouTube นะครับติดตามทาง YouTube แล้วก็ เหรียญชายเสือแหว่งนี่ก็ นะครับ ผมนี่ก็สิรู้ว่าช่อง รับซื้อเหรียญ หลายๆช่องนะครับผมก็ติดตามทุกช่อง นะครับ ส่วนช่องที่ พอเชื่อถือได้นะครับผมก็ติดตาม ช่องที่เชื่อถือบ่ได้ผมก็ บ่ได้สน แบบรับซื้อราคาเวอร์จนเกินไปผมก็บ่ได้สนนะครับ บ่ได้ติดตามตลอด นะครับ ฟังบ่เข้าหู นะครับเหลือเชื่อเกินความเป็นจริงนะผมก็ บ่ได้ติดตาม นะครับ อ่าส่วนความเป็นจริงที่มันสิ เป็นความเชื่อถือได้นะครับก็เนื่องจากเฮาก็ใส่เหตุผลของเฮานะครับ อย่างเช่น ช่องเขารับซื้อเหรียญนะครับ ซื้อมาเขาก็ขายไป เป็นพ่อค้าที่รับซื้ออีกราคาหนึ่งขายอีกราคาหนึ่ง อันนี้เป็นเป็นช่องที่รับซื้อจริงนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเหรียญแปลกหายากแบบใดทางช่องของเราจะนำมาให้ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ